ไม่ถึง2 เดือนด้วยกัน
ครับ
นะครับแต่ก็ต้องถามนะครับว่าปัญหาหลายๆคนก็มองว่าณเวลานี้ถูกนโยบายที่มีความเข้มงวดมากในกดเอาไว้นะครับท่านมีข้อเสนอแนะยังไงบ้างไหมครับทำให้ ในระยะยาวเราสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างจริงจังไม่ใช่แค่เป็นการกดปัญหาไว้เฉพาะช่วงที่มีมาตรการที่เข้มข้นนี้นะ
มีอยู่3ส่วนที่คิดว่าต้องดำเนินการ1ความร่วมมือกับต่างประเทศ
ครับ
นะครับเราต้องดำเนินการได้อย่างจริงจังแล้วก็ขอความร่วมมือทุกฝ่ายตอนนี้ปปส.จะเชิญ10ประเทศอาเซียนมาพูดคุยกันในเดือนกันยายนว่าปัญหายาเสพติดเป็นเรื่องของทุกประเทศต้องเจ็บร้อนร่วมกันอันนี้ก็จะเป็นมาตรการที่เราจะเข้าไปดำเนินการ อันที่สองที่สำคัญมากก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดรายใหม่ขึ้นมา ถ้าเราสามารถทำตรงนี้ได้เนี่ยเราตัดวงจรรายใหม่เข้านะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราจะดำเนินการตอนนี้ทางปปส.จะใช้ทางองค์กรทางศาสนาก็ดีทางทหารเข้ามาช่วยในการดำเนินการ อันที่สามเนี่ยก็คือผู้ที่ บำบัดเสร็จแล้วเนี่ยต้องไม่กลับมาอีกอันนี้คือการตัดวงจรซึ่งนโยบายในการช่วยเหลือฟื้นฟูเนี่ยปีหน้าจะทำให้มีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับแล้วก็จัดระบบให้มันชัดเจนแล้วก็สุดท้ายจริงๆแล้วผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยต้องใช้มาตรการริบทรัพย์หรือมาตรการการเงินเ
ค่ะ
ครับ
ด็ดขาดเพราะคนเหล่านี้เนี่ย กระทำผิดไม่ค่อยกลัวแต่ที่กลัวมากสุดคือมาตรการริบทรัพย์ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ปปส.จะถือเป็นนโยบายหลักถ้าเราสามารถจะจับกุมและริบทรัพย์โดยเฉพาะรายใหญ่ได้ทุกรายเนี่ยจะตัดวงจรได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็สุดท้ายอันหนึ่งที่
ครับ
เจ้าที่รัฐจะต้องไม่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นทางตรงกับทางอ้อมผมว่า 4-5 อย่างเนี่ยในปีหน้าถ้าทำให้เกิดความชัดเจนขึ้นมาตรงนี้เราจะเห็นผลว่าปัญหายาเสพติดของเราจะเริ่มควบคุมได้ลดลงครับ
อืมครับ
อืมค่ะหนูถามถึงเรื่องหนึ่งค่ะเคยมีการตั้งข้อสังเกตเรื่องของพวกราคายาเสพติด
ครับ
บอกว่าต้นทุนที่มันต่ำแต่ไปขายได้เม็ดหนึ่งราคาสูงๆเนี่ยมันเป็นแรงจูงใจที่ทำให้คนเนี่ยทำผิด ตรงนี้เองได้มีการพูดคุยไหมคะว่าจะทำยังไงให้มันกลายเป็นของไม่มีราคา ไม่มีใครอยากทำไม่มีคนอยากค้า ไม่มีคนอยากเสพ
ตรงนี้สำคัญอยู่ที่การป้องกัน ถ้าให้ความรู้กับคนจำนวนมากว่ายาเหล่านี้เสพไปก็มีประโยชน์แต่เป็นโทษเนี่ย
ค่ะ
ถ้าทำตรงนี้ได้หลายๆประเทศที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาเนี่ยคือเขาเป็นการป้องกันกับเด็กและเยาวชนของเขาให้เห็นว่าการกระทำสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับร่างกายเลย
อืม ค่ะ
ครับ
ถ้ามีกิจกรรมทางอื่นที่ดีกว่าเนี่ยเขาจะไปทางนั้นนะครับกับอีกทางหนึ่งก็คือมาตรการในเรื่องของแรงจูงใจ ถ้าเรา มีการให้ข้อมูลข่าวสารว่าจับยาเสพติดแล้วมีมูลค่าเท่านั้นเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นให้คน
นั่นน่ะสิคะ
ที่กำลังจะ
ค่ะ
ต้องการรายได้เนี่ย หันมาที่ทางนี้ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่ปปส.อยากเห็นเป็นอย่างยิ่งก็คือ
ค่ะ
ถ้าเราจับกุมแล้วไม่พูดเรื่องราคา
ครับ
เออ
มูลค่าของการซื้อขายเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นการตัดการยั่วยุไปได้
อืม
อันนี้ทำได้ไหมคะเป็นจะเป็นการผิดกฎหมายว่าเหมือนกับเป็นการปกปิดข้อมูลหรืออะไร
มาก
กว่าปิด
ตรงนี้ที่จริงแล้วเราเคยทำสำเร็จไปพักหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ตอนหลังมันคงจะมีการให้ข่าวสารไปแล้วก็กลายเป็นค่านิยมไปเลยว่าจับยาติดล็อตนี้มูลค่าเท่านี้ถ้าส่งขายไปต่างประเทศเป็นมูลค่าเท่า
อืม นั่นน่ะ
เหมือน
นี้เนี่ย
สิคะใช่
เป็นโปรโมชั่นเลยนะทุกครั้งเลย
มันเป็นการโปรโมทในเรื่องของการให้กับผู้ค้าโดยที่เราไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ
ทั้งจริงๆแล้วการแถลงแบบที่มีมูลค่านี่คือสิ่งไม่ดีนะครับ
อืม
เป็น
ค่ะ
จูงใจให้
สิ่งไม่ควร
ใช่
คนมาค้าแต่เราก็ทำกันอยู่อย่างต่อเนื่อง
ทำอย่างยิ่งครับ ครับ
อันนี้ปปสเองมีอำนาจในการที่จะมาดูแล
อำนาจไม่มีนอกจากขอความร่วมมือว่าอย่าให้มีการให้ข่าวสารตรงนี้อีกทั้งฝ่ายให้ข้อมูลและทางสื่อมวลชน
ขอความร่วมมือนะคะ
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนมันเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้วตอนหลังก็ได้มีการว่ากล่าวกันไปพูดคุยกันไปก็หยุดไปแต่ตอนหลัง
ค่ะ
2-3 ปีที่ผ่านมาตรงนี้ปรากฏชัดขึ้น
อาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอไหมคะว่าพอล็อตใหญ่แบบนี้เนี่ยเน้นเรื่องของโทษเน้นเรื่อง
ครับ
เรื่องของโทษครับครับ
ของว่า แบบนั้นจะดีกว่าคนจะได้เกรงกลัว
ครับ ครับครับครับ
ครับเพราะที่ผ่านมาชอบมาเรียงเม็ดแล้วก็บอกนะว่าราคาเท่าไหร่
มูลค่าเท่าไหร่
ครับ
นะครับอีกส่วนครับท่านเหมือนกับว่าสังคมไทยนี่เราไม่มีในเรื่องของ